ค่ะเด็กๆพบกันในหมวดประสาทรับรู้นะคะ วันนี้นะคะครูเกดจะมานำเสนอกิจกรรม จับคู่เนื้อผ้านะคะ เนื้อผ้าของเรานะคะจะมีหลายชนิดมากเลยค่ะเด็กๆของครูเก๋วันนี้จะเป็นอุปกรณ์นะคะ เพื่อให้เด็กๆได้มองเห็นชัดมากขึ้นนะคะ ค่ะผ้าของเรานะคะก็จะมีหลายเนื้อมากเลยค่ะเด็กๆนะคะ ของเด็กๆก็จะมีเนื้ออะไรคะผ้า เนื้อนิ่มๆเนื้อแข็งๆนะคะ เป็นผ้ายีนผ้าขนหนูนะคะ ที่เด็กๆมีอยู่ในบ้านนะคะ สามารถ นำมาจับคู่กันได้นะคะเด็กๆ ก่อนทำเด็กๆอย่าลืมกระตุ้นปลายนิ้วมือก่อนนะคะลูก มาดูกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นเราก็ต้องกระตุ้นประสาทปลายนิ้วมือกันก่อนนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้มือ สองมือเลยนะคะเด็กๆ เราจะกระตุ้นทั้ง5นิ้วเลยค่ะลูก นิ้วนี้มือนี้ด้วยค่ะ เรามาเรียงผ้ากันเลยนะคะ ของครูเก๋ก็จะมีผ้าอะไรคะ ผ้าหลากชนิดเลย มีผ้าลินินค่ะเด็กๆ อันนี้คือผ้าลินินนะคะ เราเรียงไว้ค่ะลูก เราเรียงค้ากันค่ะ มีผ้าเนื้อนิ่มๆเลยนะคะ เนื้อนิ่มๆ แล้วก็มีผ้าเนื้อยีนค่ะเด็กๆ ผ้ายีนนะคะ เราคละผ้าค่ะลูก อันนี้มีผ้าหนังๆนะคะ เป็นเนื้อหนังๆเลยนะคะ สลับก่อนเนาะ เรามาปิดตากันค่ะลูก เมื่อกี้เรากระตุ้นไปในนิ้วมือไปแล้วนะคะ เราจะมาสัมผัสเนื้อผ้ากันค่ะ ครูเก๋ว่าเหมือนกันนะคะเด็กๆ หมดแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาเปิดตาตรวจสอบกันเลยนะคะลูก ว้าว นี่ค่ะเด็กๆอันนี้เหมือนกันค่ะลูก เห็นไหมคะ อันนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ล่ะคะ อันนี้ก็เหมือนกันสองผืนเลยอย่างเงี้ยค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้ปิดตานะคะ สัมผัสนะคะ สิ่งที่อยู่ข้างหน้านะคะ ก็คือเนื้อผ้าของเรานั่นเองนะคะ สัมผัสแล้วนำมาจับคู่กันได้นะคะลูก ค่ะ เด็กๆลองไปฝึกทำดูนะคะ อย่าลืมนะคะ สามารถนำเสื้อผ้าของตัวเองของคุณพ่อคุณแม่ เป็นผ้าขนหนูหรือผ้าเช็ดหน้าอะไรก็ได้ค่ะลูก ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะลูก สวัสดีค่ะ